ตามกรุ๊ปเลือด กรุ๊ปที่หนึ่งกรุ๊ป เอ ควรเลือกไอศกรีมที่เฮ็ดมาจากถั่วเหลืองและไอศกรีมผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ หลีกเลี่ยงไอศกรีมรสบักม่วง มะละกอ กล้วย ส้ม แคนตาลูป และบักพร้าว ตามด้วยวานิลา กลุ่มที่สองกลุ่ม บี ควรเลือกไอศกรีมรสส้ม กล้วย แคนเบอร์รี่ องุ่น ทุเรียน สับปะรด กระท้อน ช็อกโกแลต วานิลา สตรอเบอรี่ และชาเขียว หลีกเลี่ยงไอศกรีมรสบักพร้าว บักเฟือง ทับทิม ข้าวโพด และกะทิ กลุ่มที่สามกลุ่ม โอ ควรเลือกไอศกรีมที่เฮ็ดมาจากผลไม้สีแดงเข้ม หรือสีม่วงได้แก่ลูกพรุน ลูกพลับ บักเดื่อ แบล็คเชอร์รี่ สตรอเบอรี่ เปปเปอร์มินต์ หลีกเลี่ยงไอศกรีมรสกาแฟ ส้ม วานิลา แกรปฟรุต และบักพร้าว กลุ่มที่สี่กลุ่ม เอ บี ควรเลือกไอศกรีมรสองุ่น กีวี เชอร์รี่ แคนเบอร์รี่ บักเดื่อ สับปะรด ทุเรียน กระท้อน ชาเขียว ช็อกโกแลต หลีกเลี่ยงไอศกรีมรสบักม่วง บักพร้าว กล้วย ฝรั่ง อันนี้ก็คือแบบว่ากินไอศกรีมตามกรุ๊ปเลือด แต่ว่าข้อยมั่นใจว่าตอนนี้นะร้อนแรงบ่รู้ว่าไอศกรีมรสใดเป็นรสใดล่ะ ขอให้มา ขอให้ได้กินก่อนแม่นบ่ ต้องกินให้มันเย็นเย็นชื่นใจ